สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมากับคลิป Unboxing EP ที่ 3 นะคะ วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งค่ะ น่ารักมากๆ เอาจริงแค่ซองก็ชนะขาดไปเลยนะคะ น่ารักจริงๆ เราก็มาแกะให้ดูกันเลย อันนี้คือเราอัดคลิปเสียงใส่เข้าไปอีกทีนะคะ ก็อาจจะแปลกๆ เสียงก้องๆนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ ทาดาทุกคน อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะคะ ของแถมคือน่ารักมากๆ แบบแค่ของแถมก็น่ารักขนาดนี้ไหมอะเนาะ ใช่ เราสั่งเป็นสติกเกอร์ตกแต่งนะคะ น่ารักมากๆ สีสันฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งมากๆ กระแทกตาเราสุดๆ คือไม่มีไม่ได้จริงๆนะคะ แบบของมันต้องมีอะทุกคน เราก็เลยสั่งมาแบบเยอะมากๆ เพราะว่าเรากลัวหมดนั่นเอง ดูดิ น่ารักขนาดไหน สีสันแบบดีมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ NCT นะคะ ที่เราสั่งมา มีครบทุก member เลยนะ เราก็เลยเลือกมาเฉพาะ member ที่เราชอบมากๆนะคะ น่ารักมากๆ อันนี้ก็เป็นพัสดุการ์ดนะคะ เป็นการ์ดที่เราตามหามาพักหนึ่งเลยแหละ แล้วเราก็เจอคนปล่อยสิทธิ์นะคะ คืออันนี้เราไม่ได้ไป F เองนะ แต่ว่ามีคนปล่อยสิทธิ์มาให้เรา แล้วก็ราคาดีมาก สมเหตุสมผลกับราคาตลาดตอนนี้นะคะ แล้วก็รวมส่งด้วย แล้วก็เลยจัดมาจ้าทุกคน คือเราแกะช้ามาก คือแกะช้ามากจริงๆ คือขนาดแกะมาแล้วก็ยังไม่เจอการ์ดนะคะ ก็ยังมีซองอีกชั้นหนึ่ง เรามาลุ้นกันจ้าว่าเป็นการ์ดอะไร ยังอีกยังแกะไม่เสร็จ คือช้ามากจ้า ทาดา อันนี้ก็เป็นการ์ดพี่แจยอน Departure นะคะ เพราะว่าเรามีการ์ดโดยอน Departure แล้ว เราก็ต้องมีการ์ดแฟนของเมย์แล้วด้วยนะคะทุกคน ในความขี้ ship นี้ น่ารักมาก เป็นแจยอนหัวสีชมพูนะคะ น่ารัก
One week later.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะคะ มีพัสดุมา 1 2 3 4 5 5 พัสดุ เรามาแกะกันเลย เอาอันนี้ก่อนละกัน อันนี้น่าจะเป็นโดยองนะคะ เราจะพยายามแกะให้ไวเพราะว่า เราจริงๆเราเป็นคนแกะช้ามากเลยอะ เขาแพ็คมาแน่นหนามาก เหมือนกลัวน้องหนี ขอเสียงหน่อย น้องโดยองนะคะอันนี้ น่ารักมากเลยอะเราแบบ โอ๊ย เราชอบรอยยิ้มแล้วก็มีความจีนๆ อันนี้เราได้มาในราคา 100 บาทนะคะ แบบว่าถูกมาก โอ๊ยเขาแพ็คมาแน่นหนา น้องโดยอง คือเราแบบพอเราเจอการ์ดราคาถูกอะเราแบบ มันไม่ได้จริงๆที่จะปล่อยผ่านแล้วก็เลยโอเคเอาเลยละกัน น่ารักมากไม่มีตำหนิเลยนะคะ แบบราคาก็ดี วางน้องไว้ก่อน คือ <laughs> ตอนที่เราเห็นอะเราแบบเราชอบมากน่ารักมากดูดิ <laughs> คือเขาเขียนว่าแบบ คำเตือนของในนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามพับงอเด็ดขาดแบบสุดปัง ก็อย่างนี้สิครับ น่ารักมากเลยอะแบบเราชอบการที่เขาแปะอะไรแบบนี้มาให้อะ โดนถุงนิดนึงนะคะ <laughs> คือพี่แจยอนนะคะ ไม่กล้าออกเลย ทำไมเขาน่ารักกันจังเลยอะแบบ เขาทำอะไรแบบเนี้ยน่ารักมากเลยเนาะ แพ็คกันมาน่ารักมากๆเลยอะ I love ดึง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 ทาดา อันนี้เป็น Back to School Kit นะคะ เราได้มาในราคาถูกเช่นกัน คือเราเพิ่งมาตาม NCT ใช่ไหม แล้วแบบเราชอบแบบอันนี้มากเลยอะที่เป็น Back to School อะ แต่อันนี้น่าจะเป็นของปีก่อนนะคะ ไม่ใช่ปี 2021 เราพูดถูกไหม เราไม่รู้ว่าอันนี้ของปีอะไรอะ 2019 หรือ 2020 น่ารักมากเลย เราได้มา2คนนะคะ ก็คือเขาขายคู่แจยอนกับโดยอง แล้วก็ <laughs> ความขี้ชิปของเราก็ ต้องซื้อสิคะ จริงๆอะเราทักไปหารุ่นพี่ที่เรารู้จักก่อนเว้ยว่า เขาเห็นปล่อยขายอันเนี้ยราคาดีแล้วรวมส่งด้วยอย่างเงี้ยแบบคนเอาดีไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็บอกว่าก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเอ้าก็ดีแสดงว่าก็หรือเก็บเงินไปก่อนดี แต่ว่าพอพี่เขาบอกว่าเขาเหมาะสมกันนะคะเท่านั้นแหละ เราแบบเรารีบทักไปเลยเว้ยทุกคน แล้วแบบทักไปหาเลยว่ารับค่ะรับค่ะอย่างเงี้ย ยังอยู่ไหมคะอย่างเงี้ย ดูดิ น่ารักเนาะ แบบ oh my god oh my god เพราะว่า เป็นการทั้งหมดเลยนะคะ อุ๊ยกี่ขาด ฉีกเลยแล้วกัน นี่ทุกคน น่ารักมาก แบบเราเห็นว่าช่วงนี้การ์ดโดยองอะราคามันพุ่งขึ้นสูงมากจากเมื่อก่อนถูกไหม แล้วแบบ เราเจออันเนี้ยในราคาที่แบบดีมากๆ คือเลื่อนปุ๊บเจอปั๊บเลยอะแล้วมันแล้วแต่ดวงจริงอะ แล้วก็เลยเอามาเลยเพราะว่าเราอยากได้เวอร์นี้อยู่แล้วด้วย น่ารักมาก แบบคุณพระช่วย คืออันเนี้ย เราชอบทรงผมของโดยองตอนนี้มาก แล้วก็ costume เอยอะไรเอยอะมันน่ารักอะไม่ดูดิ มันหล่อวะเนี่ยอะ มีความแบบโซ่ห้อยนั่นนี่นะคะ น่ารักมาก นี่
ซองต่อไป เราจำชื่อทวิตเตอร์อันนี้ได้ แล้วเราตื่นเต้นมากแบบมากๆ อันนี้เราสั่งเป็น EMS เลยนะ เพราะว่าเราอยากได้ไวๆทุกคน แล้วแบบมันก็ถึงไวจริง คือเราสั่งไปเมื่อ คืออันเนี้ยสั่งไปเมื่อวันที่ 29 วันนี้วันที่ 30 ก็คือถึงบ้านแล้ววันที่ 30 แบบ ตื่นเต้น เป็นที่อันที่เรารอคอยมากๆ
ทุกคน นี่จ้า พี่แจฮยอนอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ หล่อมากอะเป็นเวอร์ที่แบบดีมาก จริงๆเราอยากได้การ์ดเหลี่ยม ที่แบบที่แจฮยอนฝากอันนี้ด้วย แต่ว่าแบบมันหายากแล้วคือการ์ดราคาสูงมากแล้วแบบไม่ไหวนะคะ นี่ หายเป็นการ์ดอะไร อุ้ยเขาแถมของแถมมาให้ด้วยรักจัง น่ารักที่สุดเลย แกะตรงไหนเนี่ย อ๋อ <laughs> นี่จ้า เขาแถมเป็นโดยองมานะคะ แล้วชอบรูปนี้มากอะน่ารักมากอะ ไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ อันนี้เป็นโดยองแคทบี กับพี่จยอนการ์ดกลม คือเราเห็นปุ๊บ เราก็ต้องเอา เพราะ ความแบบท่าโพสเอยอะไรเอยนะคะ มีความแบบเอามือไว้ใต้คางแบบทุกอย่างมันลงตัวมากอะแล้วแบบดีไปหมดเลยรูปเนี้ยคือทั้งหล่อทั้งสวยทั้งแบบ มันน่ารักอะแล้วเราชอบแคทบีตรงที่แบบการ์ดมันแข็งถูกไหมมันแบบไม่บิดไม่งอไม่อะไรอะแบบแข็งแรงดีอะ น่ารักมาก แล้วก็จยอนการ์ดกลมนะคะ แล้วก็อันนี้คือเราอะมีโดยอง Back To School Kit อันนี้หน้าตานี้อยู่แล้ว แล้วก็เลยซื้อพี่จยอนมาคู่กันนะคะ ก็เลยไว้นี้ก่อน แล้วก็อันนี้ทุกคนเราแบบเออไม่ก็เราแพ้ความน่ารักของน้องมาก จริงๆ คือเราอะเจอในแท็กตลาดอะมันแพงมากอะเราเคยเจอราคาแบบพัน 1,200อะแล้วแบบเราคิดว่ามันเกินไปแล้วเราเก็บมาไม่ไหวแล้วคือ พอเจอร้านเนี้ยเขาลงขายถูกไหมแบบราคามันดีอะราคามันไม่ถึงพันอะแบบไม่ถึง800ด้วยแล้วก็เลยเฮ้ยแบบเราจะพลาดไม่ได้ตอนแรกก็แบบเออชั่งใจว่าเอาดีไหมอย่างเงี้ยแบบร้านโพสไปแล้ว1 ชั่วโมงก็โอเคเอาดีไหมวะเอาดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็โอเคเอาตอนแรกก็กลัวว่าเออจะมีคนแบบเอาไปหรือเปล่าแต่พอไปส่องดูเฮ้ยยังอยู่แบบยังอยู่แล้วรออะไรล่ะคะก็เลยเอาเลยอย่างเงี้ยแบบเหมือนโดยองเรียกร้องว่าเรียกว่าแบบเออแบบมารับหนูไปซี่มารับหนูไปซี่อะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากๆแก้มมีความแบบแก้มกลมๆอะแก แบบโอ้ตายแม่ตายลูกก็เลยเอามาด้วยนะคะ ก็คือร้านนี้ก็ได้มา4ใบเลย ตอนแรกซื้อแค่1 2 3อันนี้แต่พอเจอเนี่ยแบบเอาไงดีวะสุดท้ายก็เอานะคะ
กล่องสุดท้ายนะคะทุกคน อันนี้กล่องใหญ่มากๆ อันนี้เป็นกล่องใหญ่นะคะ เราสั่ง Back to School Kit โดยองไป ซึ่งเราทนกับความน่ารักไม่ไหวจริงๆ เราก็เลยจัดมาเลยจ้า เจอร้านที่ขายพร้อมส่งแล้วก ราคาไม่ถึงพันนะคะ แบบเราได้มาราคาไม่ถึงพัน แต่ว่าที่เห็นกันคือเขาขายกัน1,100 1,100แบบเจอแพงสุดก็คือ1,400 1,500ก็คือแพงนะคะ <laughs> เราก็เลยโอเค เจอร้านที่ถูกก็เลยแบบเอาเลยละกัน เพราะว่าชอบมาก น่ารักมากเราคิดว่าเออมันคุ้มอะอย่างเงี้ย แบบเราถูกชะตากับโดยองตอนใส่แว่นมาก มันน่ารักมากจริงๆทนไม่ไหว แกะกันเลย ก็คือแพ็คมาอย่างหนามากจริงๆคือแพ็คมาดี นี่บับเบิ้ลไปใช้ต่อได้นะคะ มันยังดีอยู่เลยอะตัดไปใช้ต่อได้อะเดี๋ยวเก็บไปใช้ต่อ นี่ทุกคนทางร้านบอกว่ามันมีรอยบุบตรงเนี้ย แบบมีบุบนิดนิดหน่อยอะตรงเนี้ย แต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องรอยบุบหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เลยเอามา ของข้างในไม่เสียหายแล้วก็โอเคอะ ตื่นเต้นนี่นะคะ จริงๆอะเราก็ตามหามานานเหมือนกันตรงเนี้ย เพราะว่าเราไม่เห็นคนขายพร้อมส่งไง แล้วก็พอเจอขายพร้อมส่งอะมันก็แรงแล้วบางทีเจอก็แบบไม่มีโดยองนะคะ แล้วแบบเราแอบเห็นแล้วแหละเมื่อกี้ หนึ่งสองสามทาดา โอ้ my god น่ารักมาก คุ้มมาก เรามาแกะดูทีอันกันเลยดีกว่า ได้สติกเกอร์สองแผ่นนะคะ มีด้านหน้าด้านหลัง อ้าว ก็สี่แผ่นนี่สี่แผ่น มาดูทีอันกันเลย นี่นะคะ โอ้ย อันนี้เป็นสมุดโน้ตเหรอ มีโปสการ์ดอันนี้ น่ารัก เป็น100 วัน แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสมุด อุ๊ย น่ารักมากเลยทุกคน แบบคิดถูกจริงที่ซื้อมา เพราะว่าอยากได้มากอะดูดิ แบบอยากได้เพราะว่าโดยองหน้านี้เลยค่ะทุกคน แบบยิ้มน่ารักมากกระชากใจมาก ไม่ไหว แล้วน้องมาร์คพี่แจฮยอน เอาจริงเซตเนี้ยมันดีทุกคนจริงนะ แบบหนุ่มญี่ปุ่นก็ดีอะเออ ฉันจะตายเอา อุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยน่ารักมากๆเลยทุกคน เอาจริงหลายคนคงได้กันแล้วแหละ คงมีกันแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งจะมีนะคะไหนมาลองดูกัน นี่ก็เป็นสมุดโน้ต เป็น planner นะคะ แล้วก็ให้จด ดีมาก เราต้องรีบทำไว้เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกิน อันนี้ก็ มาแกะกันเลย ที่ซื้ออะเพราะว่าอันนี้โดยเฉพาะเลย แบบอยากได้มากๆ แบบน่ารัก น่ารักมากเลยทุกคน โอ้ยน่ารักอะ แล้วคือดูดิมันน่ารักขนาดนี้ใครจะไปกล้าตัดวะ ใช่ไหม โอ้ยน่ารัก อันนี้มีแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไร เก็บกี่อันก็ได้ ถ้าใจมันชอบ นะคะ นี่ก็เป็นการ์ดใสของทุกคนเลย น่ารักมาก อุ๊ยเขาอยู่ข้างกันค่ะทุกคน <laughs> แบบ เอ้ยเขาอยู่ข้างกันว่ะ นี่นะ เรียงตามอายุเลยอะจริง